ไม่เห็นไม่ที่อ่ะ
ทำไงดีอ่ะ ทำไงดีล่ะ อ๋อ ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะคะ ที่ Snow White กำลังจะมี Live Action นะคะ ก็เป็นอะไรที่เชื่อว่าทุกๆคนรอคอยนะคะ แล้วที่สำคัญก็ดูได้ทุกเพศทุกวัยด้วย
เป็นไงบ้างรู้สึกวันนี้ได้มา
ก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะที่การ์ตูนในวัยเด็กจะถูกนำมาทำเป็นภาพยนตร์ แล้วก็ที่สำคัญคือได้เสียงพากย์เป็นพี่โบเมลดา แล้วก็พี่นัทมีเรียอีกด้วย
ถูกต้องค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามแล้วกันความทรงจำเขาพูดถึงสโนไวท์เอาเก็บผู้หญิงก่อนเป็นยังไงบ้าง
กระจกวิเศษ จงบอกข้าเถิดรางวัลที่หนึ่ง อะไรทำนองนั้น จริงๆ กระจกวิเศษจะบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี
ทำให้รู้เลยว่าน้ำตาลจำสโนไวท์ไม่ได้
ก็คือเป็นอะไรที่ความทรงจำวัยเด็กเนาะแบบว่าใครใครงามเลิศอะในปัตตภี
แล้วตอบเองไหมคะ
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิตอบเองไม่ต้องรอให้กระจกตอบคือนั้นยังไงคะโจพูดไปเลยโจพูดไปเลยค่ะ
ไม่มีอะไรครับ แค่บอกว่าเห็นด้วยกับกระจกทุกอย่าง
โอเค
รอด
ถ้าพูดถึงสโนไวท์เป็นไงบ้างน้องสองคน
นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะสโนไวท์
อ๋อ <laughs> ก็เป็นเป็นเรื่องที่อยากติดตามค่ะ เป็นครั้งแรกของ Live Action ด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออน่าสนใจค่ะ แล้วก็ยิ่งมีพากย์ไทยด้วยยิ่งพี่โบกับพี่นัทมีเรียมาพากย์ให้ก็ยิ่งอยากฟังมากเลยค่ะเมื่อกี้แอบได้ฟังไปแล้วตอนที่มีเดินแบบก็เพราะมากๆเลยค่ะ
เหมือนกันเขาก็รอไปฟังเสียงพากย์ฟังเพลงที่พี่โบกับพี่นัทมีเรีย
ค่ะ
ตื่นเต้นมากๆ อยากเจอความอลังการของ Snow White Live Action
ค่ะ
อ่ะขยับมาเอาฟอนบุ๊กก่อน ขยับยังไงขยับได้ไหม
ลองตะโกน
ตะโกนตะโกน
จำสโนไวท์ของเรา
พูดเสียงดัง
ผู้ชายอย่างเรารู้จักสโนไวท์ชอบอะไรสโนไวท์
อ๋อ ก็จริงๆชอบทุกอย่างชอบเพลงเด็กๆ เราก็ดูดิสนีย์อยู่แล้ว ก็รู้สึกเออได้ย้อนวัยเด็กดี ใช่ก็ว่าจะพาหลานๆมาดูดิสนีย์
ละลานเลยเหรอ
มีหลาน
ตัวเองมาดูก็บอกคือ
เอา
ดูสิบรอบเลยบอสอ่ะ
คนเก่งเก่งจังเลยตัวแค่นี้ ครับผม
อาบุ๊กถ้าพูดถึงสโนไวท์บุ๊กนี่ถึงอะไร
โอ้ยจริงๆบุ๊กว่าคนที่เกิดยุคเดียวเดียวกันนะครับ เก้าสิบ รู้จักสโนไวท์อยู่แล้วครับใช่ไม่ว่าไม่ว่าจะเกิดยุคไหนก็รู้จักเลยใช่แล้วเป็นการ์ตูนที่แบบเป็นตำนานอยู่แล้วแล้วแบบเขามาทำ live action ก็แบบเออก็รอรอมานานมากครับผมก็ยี่สิบนี้ก็ได้ดูแล้วครับ
ถ้าพี่ถามว่าบุ๊กถ้าอยากให้บุ๊กเล่นสโนไวท์บุ๊กอยากเป็นตัวไหน
เป็นนก
ไม่หรอพี่เอสุดแล้วนะ
มีนกด้วยนะ
ใช่
มันฟ้า ขอเป็นนกดีกว่า
อ่า
ใช่ไม่ต้องยุ่งกับใครฟังเรื่องชาวบ้านอย่างเดียว
ดูหน้าเพื่อนก่อนดูหน้าฟอสก่อนเป็นไงเพื่อนเป็นนกเราเป็นอะไร
ผมเป็นแอปเปิ้ล
ฮะอยากโดนกินหรือว่า
อุ้ยมียาพิษครับ
อ่าเอามา จูมา
ครับ
พูดถึงสโนไวท์ยังไงเราอยากเป็นตัวไหน
ผมอยากเป็นรองเท้าแก้วไม่ใช่คนละเรื่อง
คนละเรื่อง
หยอกหยอกครับเอ่ออยากเป็นเหรอ อะอยากเป็น
กระจกอ่ะบอกเขาไป
อะไรอ่ะ
เปล่าแกล้ง
แกล้งเหรอแค่นั้นเลย
เป็นหนอนไหมล่ะเพราะว่านี่เป็นแอปเปิลแล้ว
ไม่แต่แอปเปิลมันยังไม่เน่ามันก็เลยไม่มีหนอน
อ๋อโอเค
เป็นกระจกวิเศษแล้วกันครับ คนจะได้เข้ามาอยากถามเราเยอะๆเราจะได้บอกความจริงเขาไป
เออ ว่า
น้ำตาลลองถาม
กระจกวิเศษ
ไม่ใช่
ดีดีดี
เก่งมากเก่งมาก
มา
มาอยากเป็นตัวอะไรใน
อยากเป็นตัวอะไรหรอจริงๆก็อยากเป็นแม่มดเหมือนกัน
โอ้ย
จะได้ส่องกระจกวิเศษทุกวัน
ไปทางนั้นซะแล้ว
ถ้าพี่มาร์คเป็นกระจกพี่มาร์คลองมองหน้าดิว่าพี่มาร์คจะถามอะไรกระจก
อ่ะดูนี่นะน้ำตาลนี่
ดูมืออาชีพอ่ะ
มาถึงไงนะเขาเป็นกระจกใช่ไหม
ใช่แล้วถาม
ถาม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 กระจกวิเศษ
อ่ะกระจกวิเศษ
ชอบกันไหม
ชอบเอ้ย
เออยังไงนะคะ
พี่มาพี่ลองทุบกระจกดูไหมพี่ เดี๋ยวมันจะแตก
หนูรอคำตอบคนนี้ดีกว่า
อ่า ดีกว่าอ่ะดิว
อยากเป็นอะไรในสโน
อยากเป็นอะไรคะพี่ดิว
คนแคะ
มันเหลือแล้วคนแคร์ป่ะ
อะไรนะ
คนเหมืองคนเหมือง
มันเหลือนะคนแคร์ป่ะ
เออคนเหมือง แต่ไม่น่าได้นะมิสแคสนิดนึงเพราะสูงที่สุด
ตัวอะไรครับ
มันมีกระรอก
เจ้าชายไง
เจ้าชายจะได้จุมพีช
เออเจ้าชาย
เจ้าชายเจ้าชายกระรอกคนแคะอยากเป็นอะไร
สโนไวท์มีเจ้าชายด้วยเหรอ มี
อ๋อ มันมีทุกเรื่องใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่
โอเคครับ
อยากเป็นเจ้าชายไหม
เออ ยังยังไม่อยาก
ยัง
อ่ะเป็นอะไรนะ
ยังไม่อยากเป็นเจ้าชาย
เป็นอะไรอ่ะเหลือกระรอกกับคนแคะแล้ว
กระรอกละกัน
ไหนกระรอกลองสื่อสารกับนกนกกระรอกลองคุยกับนก
เอาตัวนี้น้องใครเป็นนกเอาพี่เป็นนกเหรอ
ลองลองดูสิ
อันนี้แหละวิธีการสื่อสาร
มาแล้ว
อะไร
มันหมดแล้วมันเหลืออะไรแล้ว เหลือคนแคะ
ไม่แต่ว่าสโนไวท์เขาบอก
ยังไม่ออกปะ
เออ
โอ้ ไม่ถามเป็นข้อมูลถามเป็นข้อมูลโอ้ยว่าอยากเป็นอะไร เป็นของพี่เอ้ยอะไร
เฮ้ย
ไปทางนั้นแล้ว
เป็นอะไรดีมันเหลืออะไรบ้างนะ
อันนี้เขาจะเป็นสโนไวท์
จะเป็นสโนไวท์
มันเหลือม้าที่สโนไวท์ต้องขี่
จะเป็นให้ได้จะเป็นให้ได้เลยอะไรเนี่ย เป็นอะไรถ้าเหลือแค่คนแคระแล้วเราก็ต้องเป็นคนแคระแล้ว
ไม่ใช่เหลือเจ้าชายดิวไม่เป็นไงฟัง
ไม่ถ้าพี่ไม่อยากถ้าพี่เป็นสโนไวท์ผมไม่อยากเป็นเจ้าชายไง
อ้าว น้ำตาลคิดว่าไงมันมาคนละเรื่องหรือเรื่องเดียวกัน
ก็วันที่ ยี่สิบ มีนาคม
เก่งมาก
เราเราจะได้ดูพร้อมกัน
ใช่ครับ
ใครอยากเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูพร้อมกัน วันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้นะคะ ทุกโรงภาพยนตร์บอกเลยว่าภาพแสงสีเสียงจัดหนักจัดเต็มนะคะดิสนีย์นะคะเขาขนมาทั้งโห Snow White Live Action รอติดตามค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ